อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการฮาลาลมาร์เก็ตครับพบกับผมอาบิดีนบัลลังก์น้อยน้อยน้อยหนุ่มหน้ามน คนเอเชียทีครับ วันนี้มาไกลนะครับ มาไกลนิดนึงนะมาที่ เอเชียทีคนะก็บอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับ จุดก็เรียกว่าถ่ายรูปนะครับ ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับใครมาแถวถนนเจริญกรุงก็แนะนำนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศดีนะครับ วันนี้ที่มาตรงนี้เนี่ยนอกจากจะจะมาดูสถานที่แล้วนะครับ ก็เขาเรียกว่า มาทำเขาเรียกว่ามา กิจกรรม เอ่อเป็นเป็นงาน โทเค็นนะฮะเป็นงานเรียกว่าสินทรัพย์ digital asset นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยก็เลยมาที่เนี่ยนะครับเอเชียทีคนะครับ อ่ะก็วันนี้ก็จะบอกกิจกรรมนะครับของทาง บริษัทบรรณฟาร์มมาร์เก็ตติ้งจำกัดวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะครับ หลายๆไลฟ์นะเราให้ดูแล้วนะครับ การทำประชาวิจารณ์นะครับโรงเชือดไก่บรรณฟาร์ม ฮาลาลฟู้ดนะครับ ก็เป็นโรงเชือดไก่นะครับ ในเครือบาดีนาฟาร์มนี่แหละนะครับ ผมเองก็อยู่ในฝ่ายการตลาดนะฮะเมื่อ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะเมื่อวานก็ได้มีการประชุมนะครับ เมื่อวันที่ วันศุกร์นะที่ ยี่สิบหกนะก็มีการประชุมกันนะครับเขาเรียกว่าประชุมการจัดตั้งคณะกรรมการนะครับ ประชุมการจัดหาทุน แล้วก็สรุปผลการการทำประชาวิจารณ์นะครับ อะไรที่ยังขาดตกบกพร่องนะครับ ก็ มีการ คณะทำงานก็มีการปรับปรุงกันอะไรกันนะครับ ก็มีการประชุมตลอดนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับหนึ่งในก็เรียกคณะผู้ร่วมบริหารนะครับ โรงเชือดไก่เป็นฟาฮาลาลฟู้ดหนึ่งในนั้นก็มีผมนะครับอาบิดีบัลลังก์น้อย และท่านอาจารย์วีระซอเซนนะฮะก็เป็นตำแหน่งเป็นนะฮะ ประธานที่ปรึกษานะฮะส่วนผมนะฮะในตำแหน่งในโรงเชือดไก่ บรรณฟาฮาลาลฟู้ดก็คือเป็น ซี อี โอ นะครับแล้วก็ควบด้วยผู้จัดการฝ่ายการตลาด ตรงนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตคณะกรรมการว่าผมขอควบก่อนนะครับ เพราะว่าในระยะแรกนะฮะในการทำโรงเชือดไก่เนี่ยต้องบอกว่า ธุรกิจไก่นะครับ บางคนมองนะฮะว่าเอ๊ะมันไม่น่ายากนะครับ ก็คือซื้อมาขายไปจริงแล้วมันมีรายละเอียดมากมายนะครับ นอกจาก การ <laughs> ไม่ใช่แบบซื้อมาขายไปอย่างที่ทุกท่านได้คิดนะครับ มันต้องเริ่มจากต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำตรงนี้สำคัญนะครับในพูดไปก็อายไปนิดนึงนะครับมีของมาอัพด้วยนะครับ ต้นน้ำก็คือว่าการเลี้ยงไก่นะครับ การเลี้ยงไก่โดยฟาร์มมันนะที่การเลี้ยงไก่นี่ก็สำคัญนะครับ อาหารไก่ยังไงนะครับ ให้ไก่รสชาติดีเติบโตเติบโตตามเป้าหมายนะครับ สูญเสียน้อยอย่างนี้นะฮะก็ เป็นการเลี้ยงไก่นะฮะเลี้ยงเสร็จนะฮะได้ขนาดประมาณสองโลสี่ถึงสองโลเอ่อสองโลเก้า สองโลเจ็ดเนี่ยฮะประมาณสี่สิบวันเนี่ยก็ต้องมานำสู่โรงเชือดนะฮะ การขนส่งเข้ามาอีกในฟาร์มมาดีนะนี่ฮะโรงเชือดเข้ามานะฮะทำยังไงนะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับการขนส่งพอเชือดเสร็จแล้ว ขายยังไง นี่สำคัญนะครับ ผมไม่ก็รับหน้าที่เต็มๆละตรงนี้นะครับคือตำแหน่ง ซี อี โอ ก็คือดูความเรียบร้อยใน ในโรงเชือดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่และอีกหน้าที่หนึ่งที่หมวกอีกหนึ่งใบก็คือว่าการ จัดจำหน่าย อ่าตรงนี้สำคัญนะฮะ คือเราทำครบหมดเลย นะครับครบหมดตั้งแต่ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเท่าที่เอ่อที่ได้บอกนะครับทุกท่านนะครับก็เร็วๆนี้นะครับคงจะได้เห็นละตอนนี้ก็เหลืออะไรนะครับเหลือแค่ ภาคของเอ่อเงินทุนนะครับเงินทุนที่จะมาลงอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะแต่คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่านักลงทุนแต่ละคนเนี่ยก็แต่ละแต่ละกลุ่มแต่ละ เอ่อ แต่ละเซตเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเออมันเป็นประโยชน์แล้วก็คืนทุนเร็วนะครับ ถ้าบอกถามว่าธุรกิจทุกวันนี้นะครับ อะไรที่คืนทุนเร็วก็คือธุรกิจอาหารนี่แหละ คือง่ายๆนะครับถ้าถ้าเราไปทำเทคโนโลยีอ่ะมันเปลี่ยนทุกอาทิตย์เปลี่ยนทุกเดือนเปลี่ยนทุกปี แต่วันนี้ ไก่อะเมื่อร้อยปีที่แล้วก็กินวันนี้ก็กินอยู่เลยนะเป็นธุรกิจที่ ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้รองรับการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับแต่เราต้องรู้ลึกรู้จริงกับมันนะครับกับธุรกิจไก่นะฮะแน่นอนครับ เอ่อแล้วมันเกี่ยวดองหนองยุ่งอะไรกับสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมที่ผมสมาคมไทยที่ผมบอกแล้วว่า ท่านอาจารย์วิระซอเซนนายกสมาคมเราเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วยนะครับเป็นประธานที่ปรึกษา นะฮะก็ ตรงนี้แหละนะครับก็คือว่าถ้าเราได้สตางค์นะครับ จากการทำโรงเชือดนะครับเพราะว่าการทำโรงเชือดมี มีอีกหนึ่งอย่างคือ เราจะสนับสนุนพี่น้องแถวคลองสิบหก อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับจากเชิงเทราเนี่ยนครนายกหนองจอกอะไรอย่างเงี้ย คือเราสนับสนุนในการเลี้ยงไก่ด้วยและรับซื้อคืน เห็นไหมฮะนี่พี่น้องนะครับที่ดู รายการฮาลาลมาร์เก็ตอยู่นะครับอยากจะสร้างโอกาสอยากมีอาชีพมีพื้นที่นะครับต้องบอกว่าไก่ประมาณ ไก่เจ็ดตัวต่อหนึ่ง ตารางเมตรประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละครับก็ ก็เลี้ยงไก่ได้แล้วนะครับนะฮะท่านก็คำนวณดูนะครับ สักประมาณสักพันตัวนะฮะประมาณพันตัวเนี่ยท่านก็คูณเอาว่าท่านใช้กี่ตารางเมตร นะครับก็คือสี่สิบวันซื้อคืนสี่สิบวันซื้อคืน นี่คือการทำงานอย่างเป็นระบบ นะครับเพราะว่าเราอย่างคณะทำงานผู้บริหาร โรงเชือดไก่เป็นฟาร์ฮาลาลฟู้ดเนี่ยนะครับเรามีเป้าหมายว่านะครับเราอยากผลิตไก่นะครับที่เป็นฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยทีนี้ผมไล่มาไล่เลียงมาทั้งหมดเนี่ยแหละครับก็คือ เอ่อ อยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับนะฮะว่า เอ่อเรามีความตั้งใจจริงๆนะครับนะฮะแล้วเร็วๆนี้นะครับนอกจากจะมีทุนทุนจากนักลงทุนต่างประเทศนะครับในประเทศเดี๋ยวเราจะกำลังปรึกษาอยู่ว่าจะเปิดโอกาสให้พี่น้องนะครับที่อยากจะ นำเงินที่แหละครับนำมาลงทุนนะครับลงทุนในธุรกิจที่ เขาเรียกว่าความเสี่ยงน้อยนะครับท่านจะได้เห็นเนี่ยตอนนี้นะมีธุรกิจหลากหลายที่ท่านไปลงทุนนะอย่าง Forex ที ดี นะที่มี ผมก็โยงไปนิดหนึ่งนะครับคือการลงทุนใดๆก็ตามเนี่ยผมอยากเตือนพี่น้องตรงนี้นิดหนึ่งนะว่า มันมีความเสี่ยงหมดนะฮะแม้กระทั่งโรงไก่ต่างๆนานาเนี่ยนะครับนะฮะการเมื่ออาจเกิดโรคระบาดโรคภัยอะไรกับไก่มันก็ไม่รู้นะฮะวันข้างหน้านะครับคือการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านต้องศึกษาข้อมูลให้ดีผมยืนยันนะครับว่าอย่าง Forex เนี่ยมันไม่ได้สิ่งที่ผิดนะเป็นการ ลงทุนนะครับในการแลกเปลี่ยนเงินตราทองคำน้ำมันระบบมันดีแต่คนที่ใช้ระบบมันนี่แหละเป็นเครื่องมือในการหลอกลวงพวกนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับใจคนด้วยนะครับแต่เรามีทางป้องกันตรงที่ว่านะครับเราต้องศึกษาข้อมูลอย่างถ้าท่านจะมาลงทุนกับไก่ท่านก็ต้องปรึกษาข้อมูลว่าไอ้ไก่มันยังไงมันขายยังไงหรือปรึกษากับที่ปรึกษาก่อนนะครับผมยินดีนะครับโทรมาเบอร์ตรงกับผมได้เลยนะครับนะฮะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด สี่ เก้า เก้า แปดก็โทรมาได้นะครับหรือโทรไปที่สมาคม นะครับหรือแชทมาที่ข้อความของเพจ นะครับก็ก็แชทมาได้นะครับอย่างแล้วจะมี แผนธุรกิจนะครับนะฮะบอกไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ อ่าหรือจะลงทุนนะในกองทุน ที่เราจะตั้งขึ้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับคงจะมีอะไรที่เป็นโมเดลที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอขอทำหลังจากการตั้งบริษัทมาเนนาฟาร์มมาร์เก็ตติ้งจำกัดก่อน อ่าอ่าเป็นบริษัทมาเนนาฟาร์มฮาลาลฟู้ดนะฮะจำกัดนะผมก็มาเนนาฟาร์มตัวเองก็ตั้งไว้แล้วนะบริษัทผมนะคือบริษัทบริษัทของผมเองเนี่ยก็คือว่าดูแลเรื่องการตลาดให้กับโรงเชือดนะครับเดี๋ยวจะมีการตั้งเอ่อตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา มาเนนาฟาร์ม ฮาลาลฟู้ดนะครับอันนี้ก็ฝากติดตามนะครับฝาก ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ เดี๋ยวจะเอ่อ พาทัวร์พาเที่ยวหน่อยไหมว่ามันมีอะไร <laughs> ตากล้องบอกไม่เอา เพราะว่าอากาศเริ่มครึ้มๆนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศแหละนะฮะผมเองก็บอกว่า เพิ่ง เพิ่งหายหาย หายจากการเป็นเอ่อเป็นไข้ ป่วยนะครับก็ บอกว่ามี โควิดนิดหน่อยนะครับก็การไออะไรเนี่ยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็สองอาทิตย์แล้วมันก็ยังมีเอฟเฟกต์อยู่นะครับก็การอย่าตกดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าถึงมันเป็นโรคประจำถิ่นแต่ถ้าติดมานี่ก็ หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับก็ฝากไปทุกท่านไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็สั้นๆนะครับให้ท่าน เดี๋ยวผมลาแล้วนะเดี๋ยวตากล้องจะให้แพรดูน้ำเจ้าพระยานะครับวันนี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แล้วพบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ลูกชิ้นที่ไหนมันก็มี แต่ถ้าลูกชิ้นคุณภาพทำจากเนื้อวัวเกรดพรีเมียมต้อง ลูกชิ้นตรา เอ็ม เอฟ เอ็ม อร่อยเต็มคำผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นเนื้อนะครับ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วแบ่งเป็นสองอย่างสองประเภทนะครับหนึ่งก็คือลูกชิ้นเนื้อแบบปกติสองคือลูกชิ้นเอ็นเนื้อครับนะฮะมีแบบสองแบบให้ท่านเลือกนะครับอร่อยท่านสองแบบถ้าชอบแบบเนียนๆละมุนละมุนก็ต้องลูกชิ้นเนื้อ ถ้าชอบแบบกรุบกรุบมีเอ็นหน่อยๆทานแล้วสะใจปากก็ต้องลูกชิ้นเอ็นเนื้อเนี่ยแหละครับของเราแตกต่างยังไงนะครับจากแบรนด์ทั่วๆไปมันก็คือนะครับส่วนประกอบส่วนผสมที่เป็นลูกชิ้นวัวแท้ๆนะครับการให้เวลาท่านทานเนี่ยท่านจะไม่รู้สึกว่าท่านทานแป้งผสมเนื้อท่านจะรู้สึกเหมือนท่านนั่นนะทานเนื้อวัวจริงๆฟินๆไม่เชื่อใช่ไหม ทอดมาแล้วฮะอันนี้ทอดมาเลยครับนี่คือสภาพทอดตะกี้นี้นะครับลองกันเลยฮะ กรุบเลยฮะ ทานเล่นยินดีได้น้ำจิ้มลูกชิ้นซะหน่อยนะซึ่งเราก็มีจัดจำหน่ายด้วยนะนะครับพบกันเร็วๆนี้เนี่ยทอดก็อร่อย ย่างก็ดีหรือมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับเหมือนเดิมท่านจะเอาของเรานะครับไปทานเล่นในครอบครัวก็ได้หรือจะนำไปจัดจำหน่ายก็ดีนะฮะแบบเป็นสองอย่างนะครับ หรือนะครับมีหรืออีก เอาลงทำเป็นกับข้าวเอาไปเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับขายลูกชิ้นทอดขายทำเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็ขายได้ขายดิบขายดีและ ราคาครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะลูกชิ้นเนี่ยมีหลายเกรดนะครับนะบางท่านถูกเขาก็ใส่วัตถุดิบใส่เนื้อน้อยๆนะครับของเราใส่ปริมาณเนื้อเน้นๆเต็มๆนะครับเยอะนะต้องบอกเยอะเลยนะครับปริมาณเนื้อที่ใส่เข้าไปแต่ราคาแบบเบาๆฮะ ราคาที่ท่านเนี่ยจับต้องได้โอ้ตกใจนะอย่าตกใจผมตกใจตัวเองจับต้องได้แน่นอนครับกับเนื้อวัวกับลูกชิ้นเอ็นเนื้อแบรนด์ เอ็ม เอฟ เอ็ม อร่อยเต็มคำครับขออีกคำฮะ อืม
อาหารสำเร็จรูปตราบราฮิม ไก่แดดเดียว ลูกชิ้นไก่ เนื้อเชียง และไก่จ้อ รับประกันความอร่อยโดยอาบิดีนบัลลังก์น้อย บราฮิม อิ่มอร่อย สั่งเลย
ศึกษาตัวเนี้ยดูตัวเนี้ยมานานแล้วตัวคุกปุ๋ยเนี่ยจะใช้ดีไม่ใช้ดีเออเขาหลอกเราหรือเปล่า ก็ลองเปิดใจใช้แค่ประมาณสามไร่ตรงที่มันเสีย เออ ก็ใช้ได้เว้ยไอตัวนี้ใช้ได้ เออ เห็นผลพอมีใครเออหนนี้ทำอะไรเนี่ยไปนาดีจังเลย ดินไม่ไม่เสียเหมือนก่อนไงข้าวไม่เสียเหมือนก่อน บอกเนี่ยใช้ตัวเนี้ยลองสิ แล้วก็ใช้มาเรื่อยหนหนที่แล้วอ่ะ ข้าวขึ้นเต็มหมดเลยสามสี่ไร่ไปนะ ปกติหว่านปุ๋ยก็โอ้โห มันไม่มีข้าวเราก็ต้องหว่านไอ้ที่เหลือน้อยๆก็ต้องหว่านให้ไป เดี๋ยวนี้ข้าวขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวรุ่นนี้ดูใหม่อีกทีหนึ่งว่าจะ ยอดเยี่ยมขนาดไหน